เกือบสามปี เกือบสามสิบคดีคดีไม่คืบหน้าเลย ตำรวจบอกตามบางตัวบอกกูกวนตีนตำรวจบางตัวจะช่วยเงื้อมือจะชกกู ตำรวจบางตัวผลักกู วันนี้ไอ้นักข่าว มาทำเป็นคุกคามกู เหี้ยทั้งประเทศ ไอ้สัตว์เหี้ยทั้งประเทศ